สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวธาตุลมราศีกุมตุลมิถุนนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักชาวธาตุลมนะคะ ในเดือนเมษายน 2564 นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่คนโสดเลยค่ะ คนโสดชาวธาตุลมในเดือนนี้คุณเป็นยังไงบ้างคะ คลิปที่เห็นเนี่ยก็อาจจะแบบมีมุมกับสีกล้องที่แตกต่างกัน เพราะว่าโทรศัพท์คนละเครื่องนะคะทุกคน <laughs> อีกเครื่องนึงน่ากำลังอัปโหลดอยู่นะคะ มาดูกันค่ะว่าชาวธาตุลมคนโสดโสดโสดเป็นยังไงบ้างเดือนนี้ ว้าว The World ค่ะ คนโสดบางท่านนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่อาจจะได้ เดินทางไปไหนสักที่นะคะ แต่ว่าดูเหมือนว่า <laughs> ที่คุณหวังไว้ว่าแบบถ้าเกิดบางท่านนะหวังไว้ว่าแบบถ้าฉันได้เดินทางไกลอ่ะฉันก็แบบอาจจะได้เจอคู่ตัวเองอะไรอย่างเงี้ย แต่ปรากฏว่ามันดันไม่เป็นไปอย่างที่คิดเนี่ยสิ คุณดันไม่เจอใครเลยนะ <laughs> ก็คือว่าแต่ว่าตัวคุณเองก็แบบไม่เป็นไร ถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไร ฉันก็แบบมีความสุขได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วอะ แบบถ้าตอนมันจะใช่อ่ะ เดี๋ยวแบบมันก็คงจะเจอเองอ่ะล่ะมั้งอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าคุณเองก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเจอในช่วงที่ชีวิตคุณยังไม่พร้อมที่จะเริ่มความสัมพันธ์กับใครอ่ะ มันก็คงจะแบบยากอ่ะ มันก็คงจะเหนื่อยพอควรถ้าหากคุณอยู่ในช่วงที่แบบโฟกัสกับแบบชีวิตการงานอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ปิ่นมองว่าถามว่ามีโอกาสจะเจอไหมน้อยอะค่ะ ชาวธาตุลมในเดือนนี้ ถ้าเจอก็แบบว่ายินดีด้วยแล้วกันนะคะ แต่ส่วนมากคือคิดว่ายังไม่น่าจะเจอใครที่ถูกใจในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้สำหรับชาวธาตุลมคนโสดนะคะ สั้นๆเลยค่ะ เพราะอะไร มันไม่ยืดเยื้อเลยค่ะ ไพ่มันออกมาแค่นี้ <laughs> คือพูดตรงๆ เป็นคนพูดตรงๆนะคะ แต่ว่ารักษาน้ำใจคนอยู่ ไม่ชอบเลี้ยงไข่ ชอบแบบว่า เข้าใจกันตรงๆเรามาดูคำแนะนำจากทำขวัญออราเคิลกันค่ะ ว่ามีคำแนะนำอะไรให้กับชาวธาตุลมในเดือนนี้บ้างเอ่ย คนโสด คนโสด Justice นะคะ สำหรับคนโสดบางท่านนะคะ ที่ ในอดีตคุณอาจจะเจอกับปัญหาอะไรบางอย่างที่คุณโดนเอารัดเอาเปรียบ หรือว่าเคยเจอกับ ความสัมพันธ์ที่มันไม่ยุติธรรม หรือว่าคุณเหมือนแบบ ยังไม่ได้เคลียร์กับคนเก่าของคุณนะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เคลียร์นะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับความยุติธรรมด้วยนะคะ Well Wisher นะคะ ก็คือขอแค่คุณเนี่ยคิดดีทำดีหวังดีต่อผู้อื่นนะคะ อย่าไปคิดร้ายกับเขาเลยค่ะ แบบใครทำอะไรก็ให้เขาทำไปเถอะ แต่แบบเราคิดดีก็พอ หนูดูโลกสวยเนาะ ก็ไพ่บอกแบบนี้คิดดีเรามีความปรารถนาดีให้กับคนอื่นก็พอแล้วเนาะแล้วก็ choose นะคะในเดือนนี้ คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้เลือกเกี่ยวกับอะไรสักอย่างหนึ่งได้เลือกได้ตัดสินใจหรือว่าถ้าเกิดมีคนเข้ามาจริงๆเนี่ยอยากจะให้คุณเลือกดีๆนะคะชาวคนโสดแล้วก็ดูดีๆด้วยว่าเขาโสดจริงๆหรือเปล่านะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าไม่มั่นใจอ่ะอาจจะลองให้คนใกล้ตัวเนี่ยช่วยเช็คช่วยดูแบบสอดส่องให้ก็ได้นะคะว่าคนนี้น่าจะไว้ใจได้หรือเปล่านั่นเองนะก็จบแล้วนะคะสำหรับคนโสดชาวธาตุลมนะคะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ เรามาต่อกันสำหรับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวธาตุลมนะคะในเดือนเมษายน 2564 นี้คุณจะเป็นยังไงบ้างคะชาวแบบคนคุยทั้งหลาย มาดูกันค่ะ5ใบ The Fool ค่ะในเดือนนี้ปิ่นมองว่า ยังดูเป็นความสัมพันธ์ที่มีความสุขซึ่งกันและกันนะคะยังแบบละลาแฮปปี้ดีดากันอยู่นะแต่ว่าแน่นอนแหละว่ามันก็ไม่ใช่ว่าจะมีความสุขละลาอย่างเดียวนะคะมันก็จะต้องมีความเครียดความกังวลในความสัมพันธ์ขึ้นมาด้วยนะคะ แต่ว่าสำหรับบางคนที่ยังคุยกันดีอยู่แล้วก็คุณรู้ว่าเขาไม่ได้มีใครอยู่ก่อนแล้วเนี่ยเขาโสดจริงๆอ่ะมันเป็นภาวะที่ความสัมพันธ์เนี้ยยังอยากจะดูไปเรื่อยๆก่อนนะคะคือมันยังไม่ได้ดูที่จะพัฒนาแบบมั่นคงอะไรในระยะเร็วๆนี้ยังเป็นภาวะที่ยังอยากจะไปแบบเรื่อยๆชิลๆสบายๆอยู่นะคะเพราะฉะนั้นก็ไปเรื่อยๆเนี่ยแหละแล้วมันกลายเป็นว่าถ้าสมมติว่าใคร แต่สำหรับบางคนน่ะคือคุณอาจจะรู้สึกว่าอยากจะพัฒนาแล้วอะแล้วปรากฏว่าเขายังไม่พัฒนาเขายังไม่ออกับคุณนะมันก็จะทำให้คุณรู้สึกเสียใจได้เหมือนกันนะคะในเดือนเมษายนนี้นะด้วยความที่คุณอยากพัฒนาแต่เขายังไม่พร้อมนะคะแต่ว่าไม่เป็นไรคุณก็ยัง แต่สำหรับบางท่านนะมีเกณฑ์เหมือนกันว่าถ้าเขาไม่ยอมพัฒนากับคุณแล้วคุณรอมานานแล้วเนี่ยคุณอาจจะไปเลยก็ได้นะคะไปหาคนใหม่ที่แบบว่าใช้ไรกว่าเดิมนะคะ แต่สำหรับบางท่านก็คือ แม้จะยังไม่พร้อมพัฒนาแต่ว่าคุณก็โอเคที่จะไปต่อ นะคะแล้วก็บางท่านนะคะถ้าสมมติ ใครที่ดีลกับคนที่ อยากจะให้เช็คดีๆเลยนะคะบางคนคืออาจจะไปเจอกับคนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้น ถ้ายังไม่รู้อ่ะมีเกณฑ์ที่จะได้รู้เหมือนกันนะคะในเดือนเมษายนนี้แล้วคุณก็จะเจ็บเป็นอย่างนี้เลยนะ คุณเห็นใช่ไหมคะ นั่นแหละ เพราะฉะนั้นคบใครคุยกับใครเช็คดีๆนะคะทุกคนด้วยความเป็นห่วงเลยเนาะ แล้วก็มาดูคำแนะนำจากทำขวัญ Oracle กันค่ะ ทำขวัญ Oracle บอกว่า Energy นะคะ แน่นอนค่ะ การที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้คุณจะต้องใช้พลังงานใช้ Energy ของคุณเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าบางทีคนที่คุณดีอยู่ด้วยเขาอาจจะเป็นคนที่แบบเอาใจยากก็ได้นะ แต่ว่าถามว่าในอนาคตอ่ะมันก็มีโอกาสที่คุณจะได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์นี้เหมือนกันนะคะ คุณก็มีโอกาสที่จะได้พัฒนาเหมือนกันเพียงแต่ว่ามันอาจจะต้องใช้เวลานานหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะยังไม่พร้อมนะคะ แล้วก็ victim นะคะ บางคนที่ คุณไปเจอกับความสัมพันธ์ที่เขามีครอบครัวมีคู่อยู่ก่อนหน้านี้แล้ว คือบอกตรงๆเลยว่าอย่าปล่อยให้ตัวคุณต้องกลายเป็นเหยื่อของความสัมพันธ์แบบในรูปนี้นะคะ คุณอย่าเป็นคนที่นั่งแล้วโดนคนอื่นเอาเท้าถีบอยู่อย่างนี้นะคะ คุณจะต้องลุกขึ้นมาแล้วถีบมันกลับนะคะ เพราะฉะนั้นเลิกได้เลิกนะคะ ถ้าไปเจอคนมีคู่ด้วยความเป็นห่วงจริงๆ แล้วก็เบสนะคะ คุณก็มีโอกาสที่จะได้เจอกับสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต เจอกับคนที่ดีที่สุดในชีวิตคุณเหมือนกันนะคะ ถ้าคุณออกมาจากสถานการณ์แบบนั้นได้อะนะ ก็เป็นกำลังใจให้กับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนทุกท่านนะคะ ก็จบแล้ว เดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนมีคู่ค่ะ มาต่อสำหรับคนมีคู่ค่ะ คนมีคู่คะ ความรักของคุณชาวธาตุลมเป็นยังไงบ้างคนมีคู่ในเดือนนี้ 6 ดาบค่ะ Strength ค่ะ Knight of Cup ค่ะ Five of Wands 9 ดาบ คนมีคู่คะในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะเจอเกี่ยวกับเรื่องเครียดนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะ มันอาจจะเป็นเรื่องที่มาจากปัญหาการทะเลาะให้ระวังการทะเลาะของคุณกับคู่ของคุณในเดือนนี้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะนำมาสู่ซึ่งความเครียดแล้วทีเนี้ยมันมีโอกาสเลยที่พอแบบทะเลาะกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบถ้ามันลงรอยกันไม่ได้ก็คือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็คือตัดสินใจไปเลยก็ได้นะคะ แบบไม่อยู่แล้วนะคะ ตรงนี้เพราะแบบเจอกับปัญหาซ้ำๆเดิมๆที่ผ่านมาแล้วแบบไม่โอเค แล้วมันก็แก้ไขไม่ได้สักทีเนี่ย ก็มีเกณฑ์ที่เขาจะไปแล้วได้เหมือนกันนะคะ แต่ทีนี้ ถามว่ามันจบหรือยังความสัมพันธ์ปิ่นคิดว่ามันยังไม่จบหรอก เพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นภาวะที่ห่างกันสักพักห่างกันสักพักมันคงจะดีสักกว่าประมาณนี้อะค่ะทุกคน แล้วก็ คนมีคู่นะคะ ถ้าเกิดว่า ในช่วงที่ผ่านมาคุณทะเลาะกัน แล้วคุณไม่ได้มาทะเลาะกันในช่วงเดือนเมษาเนี้ย เหมือนกรณีเมื่อกี้นะคะ ก็มีเกณฑ์ที่เขาเองก็อาจจะเข้ามาง้อคุณด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็สำหรับบางคู่บางคนที่ทะเลาะกันในช่วงเดือนเมษาที่จะเกิดขึ้นเนี่ยก็ ให้ระวังเกี่ยวกับ ปัญหาว่าจะมีบุคคลที่3ที่พยายามจะเข้ามาแทรกแซงในความสัมพันธ์นะคะแล้วอาจจะทำให้พวกคุณทะเลาะกันก็ได้นะระวังด้วยนะคะบุคคลที่3นี้เป็นไปได้ทั้งคนที่จะเข้ามาชอบมาจีบมาเป็นมือที่3จริงๆแล้วก็เป็นเหมือนเรื่องงานหรือว่าเป็นคนอื่นๆเช่นครอบครัวอะไรอย่างนี้ที่มีอิทธิพลต่อความสัมพันธ์ก็ได้เช่นกันนะคะระวังด้วยนะคะเดือนนี้คุณไม่ค่อยจะสมบึกสมบันดีเท่าไหร่ในเดือนนี้นะเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็มาดู ไพ่ออราเคิลกันค่ะ ให้คำแนะนำอะไรคนมีคู่บ้างค่ะ โอ้ยใบนี้ออกมาอีกแล้ว แน่นอนนะคะว่าถ้าคุณจะไปต่อในความสัมพันธ์เนี้ยคุณจะต้องใช้พลังงานชีวิตพลังงานใจของคุณเยอะมากๆคุณจะต้องแบบทำตัวเป็นคนที่มีพลังงานอยู่ตลอดเวลานะคะแล้วก็ฟรีแลนซ์นะคะใบนี้บอกว่าอยากจะให้คุณเนี่ยให้อิสระเกี่ยวกับตัวคุณเองแล้วก็ตัวของคู่ของคุณเยอะๆนะคะอย่าแบบกดดันกันมากหรือว่าอย่าตัวติดตลอดกัน24ชั่วโมงมากเกินไปนะคะแล้วก็ unafraid นะคะหมายความว่าคืออะไรที่คุณกลัวอยู่อะ กลัวสมมติกลัวว่าความสัมพันธ์นี้จะไปไม่รอดกลัวว่าจะเลิกกันกลัวว่าจะมีใครเข้ามาเนี่ยอย่าไปกลัวนะคะเพราะว่าอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นใช้ชีวิตทำทุกวันให้ดีที่สุดอย่าไปกลัวอะไรล่วงหน้าก่อนนะแล้วก็ บายนะคะความสัมพันธ์เนี้ย พยายามอย่าผูกมัดกันมากจนเกินไปนะคะอย่าผูกมัดแบบว่าจนแต่ละคนไม่มีเวลาส่วนตัวไม่มีพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองอะนะคะให้แบบปล่อยแบบสบายๆบ้างมีเวลาเป็นของตัวเองบ้างนะคะก็อาจจะช่วยให้ความสัมพันธ์เนี้ยดีขึ้นได้เช่นกันนะคะเป็นกำลังใจให้กับชาวคนมีคู่ทุกท่านนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ชาวที่รอคนเก่าอยู่ค่ะ มาค่ะสำหรับคนที่ยังรอคนรักเก่ารอแฟนเก่าคนคุยเก่าสามีเก่าอยู่นะคะเรามาดูกันซิว่าในเดือนเมษายนนี้มีเกณฑ์ที่คนเก่าๆของชาวธาตุลมเนี่ยจะติดต่อกลับมาไหมคะชาวธาตุลมก็คือชาวราศีกุมตุลมิถุนนะคะ <laughs> เดี๋ยวเผื่อดูมาแล้วแบบอ้าวไม่ใช่ราศีเราหรอผิดอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวมันจะเดือนะคะทุกคน <laughs> The Sun ค่ะดูว่ามีโอกาสที่เขาจะติดต่อกลับมาไหม The Moon อะไรเนี่ยขึ้นมาคู่กันเลย7ถ้วย4ถ้วย The Wheel of Fortune ปิ่นมองว่า มันมีโอกาสที่จะติดต่อกลับมาไหมสำหรับบางท่านก็มีโอกาสนะคะมีโอกาสที่จะติดต่อกลับมาแต่ว่ามันเหมือน พอเขาติดต่อกลับมาครั้งนี้เขาก็ยังจะมาทรีตคุณเหมือนว่าคุณเป็นตัวเลือกของเขาอยู่อ่ะมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้มีความสุขเท่าไหร่กับการติดต่อกลับมาของเขาหรือว่าเขาอาจจะเป็นคนที่มีแบบแคตตาล็อกหลายคนในมีตัวเลือกในแคตตาล็อกของเขาหลายคนอะไรอย่างเงี้ยคุณก็เลยจะอยู่ในสภาวะเนี้ย สภาวะที่แบบโอ้ยลูกนี้มันกลับมาทำไมเนี่ยไม่อยากได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แต่ว่าบางท่านบางคนนะคะมันเป็นภาวะที่ว่าเขาเองอาจจะมีอะไรต้องทำหลายอย่างในชีวิตนะคะอาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องความรับผิดชอบภาระชีวิตต่างๆของเขามันก็เลยอยู่ในสภาวะที่เขาเองก็อยากจะติดต่อกลับมาแต่ว่า ยังทำไม่ได้หรือว่ายังไม่ได้ตัดสินใจที่จะติดต่อกลับมานั่นเองนะคะซึ่งเขาก็ แบบก็แล้วแต่กาลเวลามันจะนำพาให้มาเจอกันอีกครั้งละกันอ่ะเนาะถ้าแบบมีโอกาสสะดวกที่จะได้ติดต่อกันก็เดี๋ยวถ้าโชคชะตาพาไปก็คงได้ติดต่อกันเองแหละอะไรประมาณนี้ค่ะเขาคิดอย่างเงี้ย แต่เขายังไม่ลงมือทำอะไรนะคะเขาคิดอยู่ว่าเขาอยากติดต่อแต่เขายังไม่ทำ มาดู คำแนะนำจาก Oracle กัน Shopaholic นะคะก็คือบางท่านน่ะถ้าคุณไปเจอกับคนที่ คนเก่าของคุณเขาชอบทำเหมือนคุณเป็นช้อยอ่ะคุณก็ทำเหมือนเขาเป็นช้อยคืนบ้างนะคะไม่ใช่ <laughs> หมายความว่าคุณก็ทำแบบว่าเหมือนชีวิตคุณมีอะไรหลายๆอย่างเหมือนกันนะคะอย่าเป็นของตายให้เขาแบบรู้ว่าหันกลับมาเมื่อไหร่เธอก็ยังอยู่ตรงนี้อะไรประมาณนี้ไม่เอานะคะแบบนี้ทำตัวให้เราแบบว่าดูยุ่งๆแล้วก็มีอะไรทำหลายๆอย่างเอาไว้นะคะแล้วก็ hardship นะคะเข้าใจแหละว่าคุณอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่มันยากลำบากเพราะว่าบางคู่บางคนก็คืออาจจะไม่ได้เลิกลาจบกันสวยด้วยดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังอยู่ในภาวะที่ยัง move on ไม่ได้ move on ยากอยู่เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้นะกันนะคะแล้วก็ helpless นะคะมันหมายความว่า บางครั้งอ่ะคุณเองอาจจะรู้สึกว่าเวลาที่คุณรู้สึกแย่อ่ะไม่มีใครอยู่ข้างๆคุณเลย แต่ว่าอยากจะให้คุณอ่ะหันไปมองคนรอบตัวคุณเพื่อนคุณพ่อแม่คุณครอบครัวของคุณคนที่รักคุณนะ ลองหันไปดูตรงนั้นได้นะคะอาจจะมีใครสักคนที่ยัง support คุณอยู่คุณไม่ได้ตัวคนเดียวเสมอไปนะแล้วก็ sense นะคะสำหรับบางท่านเนี่ยถ้าคุณ มีภาวะลางสังหรณ์แบบว่าถ้าคุณเชื่อเรื่องนี้นะว่าแบบ ถ้าเขาจะติดต่อกลับมาถ้าคุณรู้สึกว่าเขาจะติดต่อกลับมาเนี่ยเดี๋ยวเขาก็น่าจะติดต่อกลับมาแต่ถ้าคุณรู้สึกว่า แบบติดต่อกลับมาแล้วก็แบบคงไม่ดีเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นไปตามเซนส์ที่คุณคาดเดาไว้ด้วยก็ได้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันเป็นดวงส่วนตัวมันเป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะเพราะฉะนั้นฟังหูไว้หูนะคะทุกคนอย่าอินมากแล้วก็อย่าเก็บไปคิดอะไรมากเอาไปปรับใช้เพราะว่ามันก็เป็นแค่กระดาษ78ใบที่เล่าเรื่องแล้วก็แนะแนวทางชีวิตให้พวกคุณเท่านั้นนะคะก็วันนี้จบแล้วนะคะสำหรับความรักของชาวธาตุลมกุมตุลมิถุนในเดือนเมษายน 2564 นะคะขอโทษด้วยที่ไม่ว่างมาทำคลิป 12 ราศีให้นะคะเพราะว่าเดือนนี้คือยุ่งยุ่งมากๆจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นก็ ใครที่รอเรื่องของเราเรื่องของคนโสดแล้วก็เรื่องของคนเก่าแล้วก็จดหมายรักจากคนที่คุณคิดถึงนะคะปิ่นจะเริ่มอัพอีกทีก็คือวันที่ 12 เมษายนนะคะหลังจากที่ปิ่นเริ่มว่างแล้วนะคะแต่ว่าช่วงปลายเดือนก็จะกลับไปยุ่งใหม่อีกครั้งเพราะฉะนั้นก็ขอโทษทุกคนด้วยที่ไม่ได้อัพ2อาทิตย์เต็มๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ <laughs> อย่าโกรธกันเลยนะคะทุกคนก็วันนี้ไปแล้วขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ